ก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลทุกคนนะครับผม พบกับผม Moo AFC Arsenal นะครับ วันนี้ครับมีข่าวดีนะครับ เราปิดดีล ซินเชนโก้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ ยูริเตเลมันว่าเราจะไปคว้าตัวหรือไม่ แล้วก็กาเบรียลมากัลเยสแล้วก็อีกหลายๆข่าวนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในเนื้อข่าวเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก่อนที่จะไปรับชมนะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนผมต่อไปนะครับผมนะ โอเค ข่าวแรกเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ข่าวของซินเชนโก้นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ผมก็ ทำงานอยู่นะครับทำงานตอนดึกๆนะครับ ทีนี้ก็ไปเห็นทวิตเตอร์ตอน 01:50 เนาะ ก็เดวิดออนสตินนะครับรายงานออกมาครับอาร์เซนอลเนี่ยเสร็จสิ้นการ ย้ายสำหรับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังบรรลุข้อตกลงสัญญา 4 ปีโดยค่าตัวนะครับ 32 ล้านปอนด์บวก add-on นะครับ ตอนนี้ครับอยู่ในขั้นตอนการย้ายตัวของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหลังจากบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวนะครับ หากเป็นไปตามแผนนะครับผมนะ ซินเชนโกเนี่ยจะออกจากทัวร์ pre-season ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อเข้ารับการ ตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับสโมสรของเรานะครับ ก็มีรายงานออกมาอีกนะครับเขาเนี่ยมักเล่นกองกลางก็ตามนะครับ ในตอนเขาเล่นทีมชาตินะแต่ซินเชนโก้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถูกเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยใช้ งานให้เป็นแบ็กซ้ายซะมากกว่านะครับแม้ว่าจะเป็นเพียงพื้นที่เฉพาะของอาร์เซนอลเนี่ยต้องการเสริมความแข็งแกร่งแต่ความเก่งกาจของเขาเนี่ย น่าจะดึงดูดอย่างแน่นอนครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาพูดถึงนะครับซินเชนโก้เนี่ยประสบผลสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยคว้าลีกสูงสุดก็คือพรีเมียร์ลีกนะ4สมัยแล้วก็ลีกคัพนะครับ แล้วก็ FA คัพ1รายการนะครับถ้าซินเชนโก้ย้ายเข้ามานี่ก็จะเป็นนักเตะรายที่5ของอาร์เซนอลแล้วนะครับ ในซัมเมอร์นี้นะหลังจากที่ ดึงตัวของทางด้าน มากินยอสแมตต์เทอร์เนอร์ฟาบิโอวิเอล่ากาเบรียลเคซุสแล้วก็ซินเชนโก้เข้ามารายล่าสุดนะครับก็ฟาบริซิโอโรมาโนแล้วก็เทพเดวิดรายงานตรงกันนะครับผม Here we go นะครับผมก็คืออย่างเป็นทางการแล้วแหละนะครับรอตรวจร่างกายชูเสื้อนะครับ คาดหวังว่าจะได้ไปนะครับซินเชนโก้เนี่ยจะไป pre-season กับทีมเรานะครับทันโอเคก็ยินดีกับแฟนปืนครับน่าจะชื่นมื่นนะครับตอนนี้ นะครับปิดดีลรัวๆไปเลยนะครับก็ ทีมเราก็ใช้เงินก็ไป110ล้านปอนด์นะประมาณนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ดีกับทีมเรานะครับที่ เซ็นสัญญานักเตะได้ นะครับ ก็ไปพูดถึงดีลของเตเลมันบ้างนะครับเตเลมันเนี่ยหลังจากที่เราคว้าโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วเนี่ย ฟุตบอลอินไซด์นะครับก็รายงานยูริเตเลมันเนี่ยสตาร์ของเลสเตอร์ซิตี้บอกเพื่อนๆของเขาว่านะครับต้องการ ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับยูริเตเลมันเนี่ยเป็นสตาร์ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับพอใจที่จะย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลมากกว่าแมนยูนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแหล่งข่าวของฟุตบอลอินไซต์รายงานนะครับ อาร์เซนอลและยูไนเต็ดเนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้ กองกลางรายนี้วัย 25 ปีนะครับ เนื่องจากพวกเขามองหาตัวกลางระดับท็อปในกรอบเวลาปัจจุบันของอนาคตเนี่ยเตเลมันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเวลาที่เหมาะสมนะครับขณะที่เขาเนี่ยเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของเขาแล้วนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับและเขาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ออกไปนะครับ นักเตะทีมชาติเบลเยียมเนี่ยยูริเตเลมันเนี่ยเป็นที่เข้าใจว่ากำลังเตรียมย้ายไปอาร์เซนอลและนะครับและต้องการตกลงข้อเสนอเร็วๆนี้นะครับแต่ทีมเราเนี่ยยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอแต่อย่างใดเพราะว่า ตอนนี้ซินเชนโก้เนี่ยเล่นได้แบ็กซ้ายเล่นได้ทั้งกองกลางนะครับก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เบรนแดน โรเจอร์ก็ให้สัมภาษณ์นะครับยอมรับว่าสถานการณ์ของยูริเตเลมันเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ แต่ยกย่องเขาว่าน่าทึ่งที่ได้ร่วมงานกับเขาด้วยนะครับเมื่อเขากลับมาฝึกซ้อมปรีซีซั่นนะครับเขาลงเล่น30นาทีสุดท้ายในเกมปรีซีซั่นนะครับ แล้วก็เตเลมันเนี่ยเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับของทีม โรเจอร์เลยนะครับนับตั้งแต่เขาย้ายจากสโมสรโมร็อกโกปี 2019 นะครับเขาทำประตูชัยนัดชิงชนะเลิศ FA ครับปี 2021 เหนือเชลซีได้นะครับผมโอเคก็เป็นรายละเอียดนะครับทีนี้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ไม่เต็มใจที่จะตกลงข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากพวกเขาเป็นสโมสรเดียวในพรีเมียร์ลีกตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญานักเตะเลยนะครับ อาร์เซนอลเนี่ย ได้ เสริมมิดฟิลด์อย่างเช่นฟาบิโอ วิเอร่าแล้วนะครับก็ ทั้งวิเอร่าทั้งซิเซนโก้ก็เล่นกองกลางได้นะครับหลังจากที่เราไปคว้าฟาบิโอ วิเอร่ามาจากปอร์โต้ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าเราจะดึงเตเลมันหรือไม่แต่ มีข่าวออกมาแบบมันเงียบเหลือเกินนะครับมันเงียบผมก็เลยแบบไม่มั่นใจกับดีลกับเตเลมันนะครับว่าทีมเราจะ เดินหน้าคว้าหรือไม่นะครับแล้วก็มีกูรูด้านการเงินนะครับออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับกรานิต ชาก้าท่ามกลางการสอบสวนทางอาญานะครับที่ว่าอะไรนะ ตั้งใจให้มันเป็นใบเหลืองไหมที่ มีข่าวกันมาช่วงหน้านี้นะครับถ้ากรานิต ชาก้าโดนแบนหรืออะไรเนี่ยไม่แน่นะครับถ้าสอบสวนทางอาญาตามที่เป็นข่าว อาจจะดึงยูริเตเลมันมาแทนก็ได้นะครับไปที่บุคโยซาก้านะผมฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวของอิตาลีรายงานบุคโยซาก้าเนี่ยสตาร์ของอาร์เซนอลกำลังมองหาโอกาสที่จะต่อสัญญากับสโมสรนะครับ เอาจริงๆแล้วบุคโยซาก้าเขาก็รักสโมสรอาร์เซนอลนะครับเขาก็อยากอยู่ต่อแต่ว่ารอดูรายละเอียดสัญญาครับว่าค่าเหนื่อยเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละครับ ฝ่ายของอาร์เซนอลน่ะอยู่ภายใต้การเก็งกำไรที่เชื่อมโยง เขากับการย้ายออกจากสนามเอมิเรตส์นะครับก็คือว่ามีหลายสโมสรสนใจเนาะถ้าเขาไม่ต่อสัญญานะด้วยสัญญาของผู้เล่นที่จะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2023-2024 นะครับ ข่าวลือ เรื่องคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลใกล้เข้ามาที่อยากได้นักเตะวัย 20 ปี แต่ยังไงครับบุคาโยซาก้าต้องต่อสัญญากับสโมสรเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ย อาจจะพิจารณาขายก็ได้นะครับ โดยอย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ บุคาโยซาก้าเนี่ยก็ เริ่มเขาเรียกว่าทำการเจรจาสัญญากันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าให้ออกมาแบบ happy ending ทั้งสองฝ่ายนะครับผมนะ โรมาโน่ก็กล่าวว่าครับสโมสรชั้นนำ ของอังกฤษก็ติดตามสถานการณ์มาระยะหนึ่งแล้ว แต่ข่าวดีสำหรับของกองเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยคือนะครับสิ่งที่สำคัญของผู้เล่น ของเราเนี่ยคือซาก้าเนี่ย รักสโมสรอยากอยู่กับสโมสรต่อไปนั่นเองนะครับ ก็คือ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานออกมาแบบนี้นะครับข่าวต่อไปนะครับเกี่ยวกับกาเบรียล มากัลเยสนะครับ ก็คือ เจียนลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวของอิตาเลียนบอกว่ากาเบรียล มากัลเยสเนี่ยได้ปฏิเสธนะครับ ที่ได้ปฏิเสธที่จะ เขาเรียกว่าเป็นข่าวกับยูเวนตุสที่จะดึงตัวใช่ไหม เซนเตอร์แบ็กเนี่ยทีมชาติ บราซิลของอาร์เซนอลเนี่ยปฏิเสธที่จะ ย้ายไปร่วมกับยูเวนตุสนะครับและจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมกับอาร์เซนอลต่อไปนะครับ ตอนนี้เขามีความสุขดีนะครับเพราะว่าเขาเป็น แบ็กซ้ายไม่ใช่แบ็กซ้ายสิเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับเล่นคู่กับเบนไวท์นะก็เข้าขากันแล้วนะก็ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยได้ หันหาเป้าหมายอื่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะรู้ว่ากาเบรียล มากัลเยสเนี่ยไม่ต้องการย้ายไปร่วม ยูเวนตุสนะครับ ก็สะใจนะครับสะใจนะครับเวลาเราอยากได้นักเตะเขาเนี่ยยูเวนตุสเนี่ยเล่นแง่เล่นมุมเหลือเกิน จนเราแบบจะขอยืมตัวกองกลางใช่ไหมก็ โหยจะพ่วงออปชั่นซื้อขาดอะไรยืมแหมพูดมาผมก็ยังว่านะการทางการตลาดก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นธุรกิจเนาะ โอเคใครเจรจาดีหรือว่าใครมีแบบ ฝีไม้ลายมือฝีไม้ลายปากดีก็ได้นักเตะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคข่าวต่อไปนะครับ นี่เลยนะครับอาร์เซนอลเปิดตัวชุด away kit นะครับที่ใช้ในการแข่งฤดูกาล 2022-2023 อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะครับ ก็อาจจะประเดิมนะครับใส่ ในช่วง pre-season ที่อเมริกานัดที่จะถึงนี้ก็เป็นได้นะครับก็มีข่าวอื่นอีกไหมนะครับก็นี่เลยนะครับมิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่าตลาดนักเตะยังคงไม่จบนะครับตามที่เคยรายงานเรายังต้องการตัวรุกริมเส้นเนาะก็คือว่าตามที่เป็นข่าวมาหลายๆวันที่ผมเคยรายงานมานะครับ อาร์เซนอลของเราเนี่ยก็มีมิดฟิลด์เสริมแบ็กเสริมอะไรแล้วก็ ตอนเนี้ยอยากได้ริมเส้นฝั่งขวานะครับมาทดแทนเขาเรียกว่าอะไรอะ backup ของบูคาโยซาก้านะครับเผื่อว่าจะ rotate กันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเปเป้นี่เล่นไม่ไหวเราก็อยากขายออกแล้วแหละแต่มันไม่มีทีมไหนที่จะ ทีมอ่ะสนใจเปเป้แต่อาจจะไม่สู้ค่าเหนื่อย 140,000 ปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับก็ข่าวต่อไปนะครับข่าวต่อไปนูโน่ ตาวาเลสนะครับนูโน่ ตาวาเลสสื่อของฝรั่งเศสรายงานครับนูโน่ ตาวาเลสเนี่ย เมินนะครับที่จะย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซยนะครับแบบยืมตัวนะครับเพราะว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไปนะครับต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับถึงแม้เรานะจะได้โอลิซานเดอร์ซินเชนโกมาก็ตามนะครับเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็เป็นรองของซินเชนโกอยู่แล้วนะครับก็เขาก็ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรในใจก็เล่นเป็นบอลถ้วยก็ได้อะไรประมาณนี้นะเล่นบอลถ้วยก็ได้ก็ถ้ามีทั้งคิลันเทนี่มีทั้งซินเชนโกนะครับก็อาจจะเบียดขึ้นมายากบางทีนะครับเขาเรียกว่าอะไรคิลันเทนี่เจ็บหรือว่ากลางเราก็เจ็บอย่างเงี้ยอาจจะนูโน่ ตาวาเลสมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วก็ซินเชนโก้ไปเล่นกลางก็ได้เป็นไปได้หมดนะครับก็คือแผนของกุนซือเป็นไปได้หมดนะครับมาเพราะว่าซินเชนโก้หรือว่าเพราะว่าซินเชนโก้เนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้หลายตำแหน่งเนาะก็กุนซือหลายๆกุนซือก็หวังที่จะให้นักเตะทุกคนเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งเหมือนกันแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับใน Twitter ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่ารายงานล่าสุดนะครับผมก็ทำงานดึกๆนะทำงานเข้ากะก็ดูโทรศัพท์ไปโอ้โหอยากรายงานข่าวก็อยากรายงานแต่ว่าอุปกรณ์ก็อยู่บ้าน <laughs> พวกคอมพิวเตอร์พวกอัดเสียงอะไรอยู่บ้านก็อยากรายงานข่าวอยู่นะครับแต่ก็เก็บข่าวไว้นะครับบันทึกข่าวไว้แล้วก็ไปแปลมาก็นำมาเสนอตอนเช้าให้นะครับเพิ่งกลับมาถึงบ้าน 9 โมงเช้านะครับออกกะมานะทำงานบริษัทเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่อัพข่าวช้านะครับอย่างไรก็ตามนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ